กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องคอนเทนต์แต่งงานแลกกับปิดงวดรถเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ จากทางเพจดัง เพจคุณเลดี้พรทิพย์ เพิ่นกะได้โพสต์แฉสิ่งนี้บอกว่า สูสู มีเรื่องสิบอก ว่าซั่นว่าพี่น้อง เรื่องหยังน้อบาดนี้ เพิ่นก็บอกว่า คอนเทนต์ขอแต่งงานแลกมากับการปิดงวดรถให้บักหล่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ชาวเน็ตแทบอึ้งสิ่งนี้ทันทีเนาะพี่น้อง แล้วก็ใส่ใจขึ้นมาทันที บอกว่า ถ้าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง ว่าซั่นว่า สงสารลูกนางทั้งสองคนมาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของเรื่องดังกล่าวจากที่ทางเพจดังได้แฉนั้นพูดถึงใคร แล้วก็เรื่องที่พูดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของทาง FC ตั้งคำถามทันทีบอกว่าถ้าเป็นเรื่องจริงก็สงสารลูกของนางทั้งสองมากๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์เข้ามาพูดแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่ามันขนาดนั้นเลยบ่ ว่าซั่นว่า แล้วยังบอกอีกว่า ถ้าคนคิดได้ไม่อยากจะเอาชนะ จะไม่แบกอะไรแบบนี้หรอก ว่าซั่นว่า รักกันจริงต้องบอกกันได้ว่าคุณไม่เหมาะกับการร้องเพลงนะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ป๊าด อีหลีติ ว่าซั่นว่า มันแม่นอีหลีติ ผอ. ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า แท้บ่นี่ ว่าซั่นว่า ข่าวมาจากไหนหรือ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า หา ศักดิ์ศรีความเป็นผู้หญิงจะไม่มีหน่อยหรอ ว่าซั่นว่า เราจะยอมลดตัวลงไปเกือกกลั้วกับสิ่งแบบนี้ จะไม่คิดหน่อยหรอ ว่าซั่นว่าพี่น้อง สินสอดถ้าไม่ถึง 10 ล้าน จะไม่แต่ง เธออย่ากลืนน้ำลายตัวเองนะสาว ว่าซั่นว่า ทางคอมเมนต์ FC เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายท่านก็บอกว่า เปย์เก่งมาก ว่าซั่นว่า บอกว่าในส่วนของการบริหารวงคือบ่เก่งคือจั่งเปย์ผู้ชายแหน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในส่วนของเรื่องดังกล่าวมันมีอะไรที่แอบแฝงทุกเรื่องแหละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ยังพูดอีกว่า คิดไว้ไม่มีผิด ว่าซั่นว่า ถูกสูบเงินก้อนอีกแล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า อยากมีผัวก็ต้องลงทุนนั่นล่ะ ว่าซั่นว่า เอาให้มันหมดโตไปโลด ว่าซั่นว่า ให้มันสมปรารถนา ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกอีกว่า สุดยอดจริงๆ ว่าซั่นว่า เงินที่เก็บไว้ให้ลูก แล้วไหนเล่าเอาไปให้ผู้ชายหมดเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกอีกว่า เป็นไงล่ะ บักคำผานคนเก่งคนดีของเธอ ว่าซั่นว่า มันสิพาเจ้าฮ่างเจ้ามีบ่ หรือมันสิมาถลอกมาถลุงของเจ้าเบิดน้อยายเอ้ย ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนหลายท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ แล้วหลายคนหลายท่านก็พูดว่าสงสารลูกๆทั้งสองของนาง ถ้ามีแม่แบบนี้ มันไม่ไหวจริงๆ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าท่านโดนปากันกะสิแสกันคักบาดนี้ ว่าซั่นว่า ตอนนี้ฟ้าวกอบฟ้าวโกยเด้อบักหล่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เอาบาดนี้กรรมมันก็เริ่มปรากฏแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า สิ่งใดที่เอาของเขามา สิ่งใดที่ตัวเองกระทำกับคนอื่นไม่ดี มันก็ย้อนกลับคืนหาตัวเอง หลายเท่าพันเท่าแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าว FC ก็ใส่ใจต่อเนื่องกันเลยพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า ทาง ผอ. มีเรื่องหยังให้ใส่ใจต่อบ่น้อ ว่าซั่นว่า จะปักหมุดรอตรงนี้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าว พี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า